คุณเคยได้กลิ่นแปลกๆในบ้านตัวเองไหม กลิ่นที่ไม่รู้มาจากไหน แต่ยิ่งพยายามหาต้นตอมันกลับยิ่งแรงขึ้น ที่กรุงเทพมีบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของได้กลิ่นประหลาดลอยออกมาจากผนัง และเมื่อเขาทุบดู สิ่งที่อยู่ข้างในกลับไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรได้เห็น กลิ่นนั้นไม่ได้มาจากสิ่งของที่เน่าเสีย แต่มาจากสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ยอมตาย บ้านหลังนี้ซ่อนบางอย่างเอาไว้หลังผนัง และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย มันจะทำให้คุณไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว กรุงเทพในย่านเก่าที่ผู้คนพลุกพล่าน มีกลิ่นประหลาดลอยออกมาจากบ้านหลังหนึ่งในซอยเงียบ เจ้าของบ้านชื่อธันวา ชายหนุ่มวัยสามสิบต้นๆที่เพิ่งกลับมาอยู่บ้านเก่าของพ่อแม่หลังจากปล่อยร้างไว้นานหลายปี ตอนแรกเขาคิดว่ากลิ่นนั้นมาจากท่อระบายน้ำ แต่ไม่ว่าจะล้างหรือขัดอย่างไรกลิ่นเหม็นคล้ายเนื้อเน่าก็ยังคงอยู่ ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตก กลิ่นจะยิ่งแรงขึ้น ลอยคลุ้งไปทั่วห้องนั่งเล่นและทางเดิน ธันวาเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างตอนกลางคืน เสียงคล้ายคนกระซิบเบาๆหลังผนังห้อง เสียงนั้นเหมือนเรียกชื่อเขา ธันวา กลับมาทำไม เขาเปิดไฟทุกดวงในบ้าน แต่ไม่พบใครเลย เพดานเริ่มมีคราบชื้นเป็นวงดำ และผนังตรงบันไดก็เริ่มพองขึ้นเหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างใน ธันวาเริ่มรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่เดินผ่าน กลิ่นนั้นแรงจนทำให้แสบจมูก และเขาได้กลิ่นเลือดเจืออยู่ในอากาศ เขาตัดสินใจเรียกช่างมาทุบผนังเพื่อตรวจสอบ ตอนค้อนเหล็กกระแทกกำแพงครั้งแรก เสียงก้องสะท้อนกลับมาเหมือนมีโพรงลึกอยู่ข้างใน ช่างอีกคนพูดด้วยเสียงสั่น ข้างในนี่เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ เมื่อปูนแตกออกเป็นช่อง กลิ่นเหม็นเน่าก็พุ่งออกมาแรงจนน้ำตาไหล ธันวายกไฟฉายส่องเข้าไป และในแสงนั้น เขาเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มันคือ มันคือร่างของคน ถูกฝังอยู่ในช่องกำแพงอย่างผิดธรรมชาติ ศีรษะเอียงไปด้านหนึ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ผิวหนังแห้งกรังแนบกับอิฐ และปูนราวกับเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ธันวาถอยหลังแทบล้ม มือสั่นจนไฟฉายร่วงกระแทกพื้น แสงกลิ้งไปสะท้อนกับใบหน้าที่ซีดขาวของศพนั้น เสียงแมลงวันบินวนอยู่รอบๆช่องว่าง กลิ่นเหม็นอับและกลิ่นเนื้อเน่าผสมกับกลิ่นฝุ่นเก่า มันคือกลิ่นที่เขาได้กลิ่นมานานหลายสัปดาห์ ธันวาอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เขาได้แต่ยืนนิ่งมองร่างนั้นที่อยู่ในผนังบ้านของตนเอง ช่างที่มาด้วยกันค่อยๆถอยหลัง หนึ่งในนั้นรีบโทรแจ้งตำรวจ แต่ก่อนที่เสียงตอบรับจะดังขึ้น มีเสียงเคาะดังมาจากอีกด้านของผนัง ธันวาหันไปทางเสียงนั้น ผนังอีกฝั่งเริ่มมีรอยแตกร้าวและเสียงกระซิบเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้งธันวาเจอแล้วสินะลมหายใจของเขาหยุดชะงักเสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากข้างในบ้านแต่มาจากข้างหูของเขาเองอากาศเย็นวาบผ่านต้นคอกลิ่นเลือดสดลอยเข้ามาแทนกลิ่นเน่าเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขาหันกลับไปอย่างรวดเร็วแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเพดานเริ่มสั่นฝุ่นร่วงลงมาราวกับมีแรงบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างในผนังเสียงกระแทกดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนใครกำลังพยายามออกมาธันวาตะโกนให้ช่างทุกคนออกจากบ้านแต่หนึ่งในนั้นกลับยืนนิ่งดวงตาเขามองตรงไปที่ช่องกำแพงแล้วพูดเสียงสั่นว่าพี่ครับมันมันยังมีอีกคนอยู่ข้างในทันใดนั้นผนังอีกด้านพังทลายลงกลิ่นคาวเลือดพุ่งกระแทกจมูกจนแทบอาเจียนในฝุ่นควันสีเทาธันวามองเห็นมือซีดขาวของบางสิ่งโผล่ออกมาจากช่องนิ้วเรียวยาวแต่บิดงอผิดรูปเล็บยาวและดำเหมือนกรงเล็บสัตว์เสียงครวญเบาๆดังขึ้นจากช่องนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงหนาวหนาวเหลือเกินทำไมไม่ช่วยฉันธันวารู้ทันทีว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่มันคือหลุมศพที่มีชีวิตเขาถอยจนหลังชนประตูหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อภาพของผู้หญิงคนนั้นในกำแพงเริ่มขยับช้าๆดวงตาที่เคยปิดค่อยๆลืมขึ้นสบตาเขาโดยตรงธันวาเสียงนั้นสั่นสะเทือนในหัว นายจำฉันไม่ได้เหรอความทรงจำบางอย่างเริ่มย้อนกลับมาในหัวเขาภาพเด็กหญิงคนหนึ่งในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อนเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และเสียงขอความช่วยเหลือในคืนฝนตกหนักธันวาเริ่มตัวสั่นมือกุมขมับแน่นเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆนายสัญญาว่าจะกลับมา นายสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉันพื้นใต้เท้าเริ่มเปียกชื้นน้ำสีแดงเข้มไหลออกมาจากรอยแตกของผนัง มันคือเลือดธันวากรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงนั้นกลับหายไปในอากาศมีเพียงเสียงกระซิบจากกำแพงดังตอบกลับมาตอนนี้ถึงเวลานายแล้วธันวา เลือดเริ่มไหลออกมามากขึ้นมันแผ่กระจายไปทั่วพื้นห้องซึมเข้าใต้เท้าเย็นเฉียบของธันวากลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งผสมกับกลิ่นเน่าของศพเก่าทั้งบ้านเหมือนกลายเป็นร่างกายขนาดใหญ่ ที่กำลังหายใจอยู่รอบตัวเขาเสียงกระแทกจากผนังไม่หยุดมีบางอย่างพยายามออกมาและทุกครั้งที่มันกระแทกโครงสร้างบ้านก็สั่นสะเทือนราวกับมีหัวใจเต้นอยู่ข้างในธันวารีบวิ่งไปที่ประตูหน้าบ้านแต่บานประตูไม้เก่ากลับปิดแน่นแม้เขาจะดึงแรงแค่ไหนก็ไม่ขยับลูกบิดเย็นเฉียบเหมือนเหล็กที่เพิ่งถูกแช่แข็งเขาหันกลับมาเห็นเงาดำยาวเหยียดทอดบนพื้นเงานั้นไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของหญิงสาวในผนังที่ตอนนี้ก้าวออกมาครึ่งตัวแล้วผมยาวของเธอเปียกชุ่มหยดน้ำสีดำหยดลงพื้นทุกครั้งที่เธอขยับดวงตาขาวโพลนผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวหนัง ธันวาพูดไม่ออก เสียงติดอยู่ในลำคอ แต่ในหัวของเขา กลับได้ยินเสียงของเธอชัดเจน นายหนีฉันทำไม นายลืมคำสัญญา ฉันรออยู่ตรงนี้ มาตลอด ธันวารู้แล้วว่าเธอคือใคร นิดา เด็กสาวที่เคยอยู่กับครอบครัวเขาเมื่อสิบปีก่อน คืนหนึ่งเธอหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจำได้เพียงว่า วันนั้นฝนตกหนัก มีเสียงทะเลาะดังจากห้องนี้ และหลังจากคืนนั้น บ้านหลังนี้ก็ปิดตาย นิดาก้าวออกจากผนังอย่างช้าๆ ร่างของเธอเริ่มยืดยาวผิดรูป มือซีดขาวเอื้อมมาหาเขา เล็บแหลมคมเฉียดปลายคางเขา ทิ้งรอยเลือดบางๆไว้บนผิว นายสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉัน เสียงนั้นสะท้อนในหัวจนเหมือนจะระเบิด ธันวากรีดร้องแล้ววิ่งขึ้นบันได แต่บันไดกลับยืดตัวเหมือนมีชีวิต ไม้บันไดบิดงอเสียงแตกดังลั่น ราวบันไดกลายเป็นเส้นเลือดดำๆที่เต้นตุบๆ เขาวิ่งไปจนถึงห้องเก่าของพ่อ เปิดประตูเข้าไปทันที แต่ในนั้นไม่มีอะไรเลย นอกจากกล่องไม้เก่าใบหนึ่งวางอยู่กลางห้อง เขาค่อยๆเดินเข้าไป กล่องนั้นมีคราบเลือดเก่าติดอยู่รอบข้าง และเมื่อเปิดออก ในนั้นมีตุ๊กตาผมยาวสวมชุดขาว บนหน้าอกตุ๊กตาถูกปักชื่อไว้ว่านิดา ทันใดนั้นเสียงประตูห้องปิดดังปัง แสงไฟดับวูบ ทั้งห้องมืดสนิท มีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบตัวเขา ธันวาหายใจถี่ เขาพยายามคว้าไฟฉาย แต่แสงที่เปิดขึ้นกลับส่องไปเห็นใบหน้าของนิดาอยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่เน่าเปื่อย แต่รอยยิ้มกลับเหมือนเดิม ฉันอยู่ที่นี่มาตลอด เธอพูดเบาๆ เธอยื่นมือมาจับข้อมือของเขา ผิวของเธอเย็นจัดราวน้ำแข็ง และทันใดนั้น ภาพในหัวของธันวาก็พรั่งพรูออกมา เขาจำได้หมด คืนนั้นพ่อของเขาโกรธ นิดาถูกกล่าวหาว่าขโมยเงิน และในความสับสน เขาเป็นคนผลักเธอล้มกระแทกผนัง เสียงร้องสุดท้ายของเธอยังดังก้องในหัว อย่าทิ้งฉัน ธันวาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลริน แต่ในตอนนั้น นิดากลับยิ้มกว้างขึ้น ตอนนี้นายกลับมาแล้ว นายต้องอยู่กับฉัน ตลอดไป ร่างของเธอโอบรัดร่างของธันวาไว้แน่น กลิ่นเลือดและกลิ่นเน่าผสมกันอย่างรุนแรง เขารู้สึกถึงความเย็นที่แทรกซึมเข้ากระดูก เสียงหัวใจของเขาเริ่มเต้นช้าลง ช้าลง แสงสุดท้ายที่เขาเห็น คือผนังรอบห้องที่ค่อยๆปิดเข้ามา ราวกับบ้านทั้งหลังกำลังกลืนกินเขา และในความมืดนั้น เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นข้างหู ตอนนี้บ้านของเรา สมบูรณ์แล้วธันวา เสียงนั้นค่อยๆจางลง เหลือเพียงความเงียบ และกลิ่นประหลาดที่ยังลอยอยู่ในอากาศของบ้านเก่าในกรุงเทพ หลายวันต่อมา เสียงร้องและกลิ่นเหม็นจากบ้านหลังนั้นเริ่มเป็นที่พูดถึงในหมู่คนในละแวก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้กระทั่งตอนกลางวัน พวกเขาพูดกันว่าตอนกลางคืนจะเห็นแสงไฟสว่างวาบในหน้าต่างชั้นบน ทั้งที่บ้านไม่มีใครอาศัยอยู่ ตำรวจถูกเรียกมาอีกครั้ง หลังจากชาวบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหมือนเนื้อเน่าลอยออกมาอีก และได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆจากในบ้าน เจ้าหน้าที่สามนายเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง พื้นไม้ดังเอียดทุกครั้งที่เหยียบ อากาศภายในเย็นกว่าข้างนอกมาก จนทุกคนรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเฝ้ามองอยู่ พวกเขาพบคราบเลือดแห้งเป็นทางยาว ลากจากบันไดไปถึงห้องด้านบนสุด กลิ่นคาวชัดเจนจนแสบจมูก หนึ่งในตำรวจพูดเสียงแผ่วว่า มันไม่ใช่กลิ่นศพธรรมดาแน่ๆ เมื่อเปิดประตูห้องนั้นออก แสงไฟฉายส่องไปเห็นผนังที่เพิ่งถูกซ่อมใหม่ แต่รอยปูนแปลกตา คล้ายมือคนพยายามข่วนจากข้างใน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ และพบกล่องไม้ใบเล็กวางอยู่ตรงกลางห้อง กล่องเดิมที่ธันวาเคยเปิดก่อนหายตัวไป เขาค่อยๆเปิดฝาออก ภายในกล่องมีตุ๊กตาผมยาวสวมชุดขาว แต่คราวนี้ตุ๊กตามีสองหัว หัวหนึ่งคือของตุ๊กตาเดิม อีกหัวหนึ่งมีเค้าโครงคล้ายธันวาอย่างน่าขนลุก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากผนังด้านหลัง เป็นเสียงเคาะเบาๆสามครั้ง ตึก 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 เจ้าหน้าที่หันขวับไป แต่ไม่เห็นใคร อยู่ๆเสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้น เสียงของชายหนุ่มกับหญิงสาว หัวเราะพร้อมกันในความมืด ไฟฉายกระพริบวูบหนึ่ง และในเงา พวกเขาเห็นสองร่างยืนอยู่ข้างกันตรงมุมห้อง ชายหนุ่มสวมเสื้อที่เปื้อนเลือด หญิงสาวในชุดขาวซีด ทั้งคู่จับมือกัน แต่ผิวหนังของพวกเขาไม่เหมือนคนอีกต่อไป มันซีดจนโปร่งแสง เจ้าหน้าที่สามนายวิ่งหนีออกจากบ้านโดยไม่หันกลับ แต่เมื่อหนึ่งในนั้นเหลียวมองจากนอกประตู เห็นบางสิ่งขยับอยู่ที่หน้าต่างชั้นสอง ผ้าม่านค่อยๆแหวกออก และใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นมองลงมา รอยยิ้มเย็นเยียบบนริมฝีปาก และข้างๆเธอคือธันวา ยืนอยู่เคียงกัน ในดวงตาของเขาไม่มีแววชีวิตเหลืออยู่ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย แม้แต่คนเก็บขยะก็หลีกเลี่ยงซอยนี้ บางคืน จะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงพูดจากในบ้าน ที่นี่ คือบ้านของเรา และเสียงผู้ชายตอบกลับเบาๆ เราอยู่ด้วยกัน ตลอดไป เสียงนั้นดังพร้อมกับลมแรงที่พัดผ่านซอย กลิ่นเหม็นประหลาดกลับมาทุกครั้ง เหมือนบ้านทั้งหลังยังหายใจ และข้างใน บางสิ่งยังคงมีชีวิตอยู่ในกำแพงนั้น ชาวบ้านเริ่มเรียกมันว่าบ้านกลืนวิญญาณ ว่ากันว่าหากใครเดินผ่านในคืนฝนตก จะเห็นเงาคนสองคนยืนอยู่หลังหน้าต่าง มองลงมาเงียบๆ ราวกับรอใครบางคนให้กลับมา ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขารอใคร แต่ทุกคนรู้ดีว่า ตราบใดที่ยังมีกลิ่นประหลาดลอยอยู่ในอากาศ บ้านหลังนั้นจะไม่มีวันหลับไหลอีกเลย หลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์นั้น ข่าวเรื่องบ้านกลืนวิญญาณเงียบหายไปชั่วคราว แต่ในหมู่คนเก็บของเก่าหรือคนเร่ร่อนที่ชอบพักตามตึกร้าง กลับเริ่มมีเรื่องเล่าประหลาดวงเวียนกลับมาอีกครั้ง ชายคนหนึ่งชื่อสมบัติ เป็นคนเก็บของเก่าที่มักเดินหาขวดและเหล็กในย่านนั้น วันหนึ่งเขาเห็นบ้านเก่าหลังนั้นจากระยะไกล ประตูที่เคยถูกปิดสนิทกลับแง้มเปิด ภายในเงียบสงัดราวกับรอให้ใครสักคนก้าวเข้าไป เขาไม่ได้สนใจข่าวลือมากนัก เพียงคิดว่าข้างในอาจมีของเก่ามีค่า เขาเดินเข้าไปอย่างช้าๆ รองเท้ายางของเขาเหยียบลงบนพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นอับที่อบอวลอยู่ข้างในทำให้รู้สึกเวียนหัว แต่แปลกที่เขากลับได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายคนพูดกันเบาๆ เหมือนอยู่แค่ไม่กี่ก้าวข้างหน้า ใครอยู่ในนั้น เขาตะโกนถาม ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเดินวนอยู่ชั้นบน สมบัติหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง รอยเลือดเก่าบนพื้นยังคงชัดเจน บางส่วนเหมือนเพิ่งเปียกใหม่ๆ เขารู้สึกหนาววาบจนสั่นไปทั้งตัวแต่ก็ยังเดินต่อไป ขึ้นมาถึงชั้นบน เขาเห็นห้องหนึ่งที่ผนังด้านในมีรอยแตกร้าว ปูนบางส่วนร่วงลงมาเผยให้เห็นอิฐและรูดำเล็กๆ ลมหายใจเย็นพัดออกมาจากรูนั้น มีกลิ่นคล้ายกลิ่นดอกไม้เน่า สมบัติย่อตัวลงส่องไฟฉายเข้าไป ในแสงนั้นเขาเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมือคนกำลังลากไปตามพื้นผนังจากด้านใน เขาสะดุ้งถอยหลัง แต่จู่ๆเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นจากในช่อง เสียงเบาแต่ชัดเจน ช่วยฉันที หัวใจของสมบัติเกือบหยุดเต้น เขาพยายามมองให้ชัดอีกครั้ง และเห็นดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้นจากความมืดในช่องผนังนั้น มันคือดวงตาของผู้หญิง ซีดขาวโพลนแต่ยังมีแววของชีวิตอยู่ หรืออาจเป็นแววของบางสิ่งที่ยังไม่ยอมตาย เสียงหัวเราะของผู้ชายดังขึ้นซ้อนทับ อย่าไปยุ่ง นี่บ้านของเรา ไฟฉายในมือสมบัติเริ่มกระพริบ เขารีบวิ่งลงบันได แต่ขาของเขาเหมือนถูกแรงบางอย่างดึงไว้ ทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นเหม็นลอยแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อเขามาถึงประตู มันปิดลงทันที เสียงลั่นของกลอนดังเหมือนมีคนล็อกจากด้านใน เขาทุบประตูสุดแรง แต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก อยู่ด้วยกันสิ จะรีบไปไหน บางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่หลังเขา เงาสองเงาปรากฏบนพื้นตรงข้างหน้า ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง จับมือกันเงียบๆแล้วค่อยๆเดินเข้ามา สมบัติหันกลับอย่างช้าๆและสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นคือรอยยิ้มของชายในเสื้อเปื้อนเลือดกับหญิงสาวในชุดขาวซีดที่ยื่นมือมาแตะไหล่เขาเบาๆเช้าวันถัดมาตำรวจได้รับแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นแรงลอยออกมาจากบ้านอีกครั้งเมื่อเข้าไปตรวจพวกเขาพบร่างชายคนหนึ่งนั่งพิงผนังสายตาจ้องนิ่งไปข้างหน้ามือข้างหนึ่งถือไฟฉายที่ยังเปิดอยู่บนพื้นข้างตัวเขามีตุ๊กตาผมยาวเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งวางเรียงอยู่ข้างตุ๊กตาสองตัวเก่า รวมเป็นสามและทุกตัวมีใบหน้าคล้ายคนจริง รอยยิ้มเดียวกันจ้องออกมาจากกล่องไม้เก่าๆราวกับกำลังต้อนรับสมาชิกใหม่ เข้าสู่บ้านหลังนี้หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้ในเวลากลางวันชาวบ้านเล่าว่าทุกครั้งที่มีคนสูญหายในละแวกกลิ่นประหลาดจะกลับมาอีกลอยคลุ้งไปทั่วซอยเหมือนเป็นสัญญาณว่าบ้านกลืนวิญญาณ ได้เจ้าของใหม่อีกคนแล้วหลายปีผ่านไป บ้านกลืนวิญญาณถูกปิดตายด้วยรั้วเหล็กขึ้นสนิมต้นไม้ขึ้นรกทึบจนแทบมองไม่เห็นตัวบ้านแต่เรื่องเล่าก็ยังไม่เคยหายไปจากปากคนในละแวกนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งมีทีมรายการสารคดีลึกลับจากต่างจังหวัดเดินทางมาพวกเขาอยากทำตอนพิเศษเกี่ยวกับตำนานบ้านสยองในกรุงเทพหัวหน้าทีมชื่อพิมพ์หญิงสาวนักข่าวที่ไม่เชื่อเรื่องวิญญาณเธอคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกแต่งเติมเราแค่ต้องการภาพจริงเสียงจริงเธอบอกกับทีมงานอีกสามคนไม่มีผีหรอกมีแต่จิตใจคนที่กลัวเกินไปต่างหากค่ำคืนนั้นพวกเขาเริ่มถ่ายทำช่วงหัวค่ำติดตั้งกล้องอินฟราเรดไว้ในห้องนั่งเล่นและบันไดตั้งไมค์บันทึกเสียงไว้ทั่วบ้านบ้านเงียบผิดปกติมีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่แตกและเสียงไม้เก่าลั่นเอียดในความมืดขณะที่พิมพ์กำลังพูดหน้ากล้องเธอได้กลิ่นบางอย่างลอยเข้ามา กลิ่นเหม็นอับคล้ายเลือดเก่าผสมกลิ่นเนื้อเน่าเฮ้กลิ่นอะไรนะเธอหันไปถามทีมงานแต่ทุกคนต่างส่ายหน้าหนึ่งในทีมชื่อโต้งพูดเบาๆกลิ่นนี่เหมือนมันลอยออกมาจากผนังนะพี่พิมพ์เดินเข้าไปใกล้กำแพงที่มีรอยแตกร้าวใช้ไฟฉายส่องดูแสงสะท้อนกับคราบสีดำคล้ำคล้ายเลือดที่ซึมออกมาจากข้างในเธอยกกล้องถ่ายไว้แต่จู่ๆเสียงในห้องก็ดังขึ้นเสียงเบาๆเหมือนคนกระซิบจากทุกทิศทางเสียงนั้นพูดช้าๆอย่าเปิดที่นี่ไม่ใช่ของพวกเธอทีมงานทั้งหมดหยุดนิ่งพิมพ์พยายามกลั้นหัวเราะเสียงลมแน่ๆอย่ากลัวไปเลยเธอเอื้อมมือไปแตะผนังทันใดนั้นผนังสั่นเบาๆและมีของเหลวสีแดงไหลออกมาจากรอยแตกมันอุ่นเหมือนเลือดจริงๆเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านใน ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ พวกเธอ มาช้าไปแล้ว ไฟทุกดวงในบ้านดับลงพร้อมกัน เสียงกรีดร้องของทีมงานดังระงม กล้องหล่นกระแทกพื้น ภาพสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ คือเงาคนสองคนยืนอยู่ข้างหลังพิมพ์ ชายในเสื้อเปื้อนเลือด และหญิงในชุดขาวซีดที่เอื้อมมือมาแตะไหล่เธอ หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครในทีมกลับออกมาอีก หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ ในบ้านไม่มีศพไม่มีอุปกรณ์ไม่มีใครอยู่ แต่สิ่งที่พบคือกล่องไม้เก่าที่วางอยู่กลางห้องนั่งเล่น เมื่อเปิดออก ข้างในมีตุ๊กตาผมยาวห้าตัว เรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ทุกตัวมีใบหน้าคล้ายคนจริง หนึ่งในนั้นสวมแว่นตาเหมือนพิมพ์ อีกตัวมีเคราเหมือนโต้ง และทั้งหมด ยิ้มในแบบเดียวกัน ยิ้มที่ดูอบอุ่นแต่แฝงความหนาวเยือกจนถึงกระดูก เจ้าหน้าที่ปิดบ้านอีกครั้ง แต่ไม่นานหลังจากนั้น คนขับรถแท็กซี่ที่ผ่านหน้าบ้านในคืนฝนตก เล่าว่าเห็นไฟในบ้านเปิดอยู่ และมีหญิงสาวยืนอยู่หลังหน้าต่าง ถือกล้องถ่ายรูป ยิ้มให้เขาในความมืด เมื่อเขาขับผ่านไปอีกครั้ง ไฟทุกดวงดับลง เหลือเพียงเงาเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด สองเงาแรกเหมือนเดิม แต่คราวนี้มีมากกว่าเดิม เรียงกันเต็มหน้าต่างชั้นสอง บางคนบอกว่า บ้านหลังนี้ไม่มีผี มีเพียงคนที่เลือกจะอยู่ต่อ เพราะพวกเขาถูกบ้านนั้นจดจำแล้ว ทุกครั้งที่มีคนใหม่เข้ามา กล่องไม้ตรงกลางห้องจะมีตุ๊กตาเพิ่มขึ้นหนึ่งตัวเสมอ และกลิ่นประหลาดก็กลับมา ลอยคลุ้งไปทั่วซอย เตือนทุกคนว่า บ้านกลืนวิญญาณ ยังคงหิว ไม่เคยอิ่มเลยสักครั้ง รุ่งเช้าในวันหนึ่งที่ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมืดมัวด้วยเมฆฝน สายฝนโปรยลงช้าๆเหมือนหยาดน้ำตาของเมือง ซอยเล็กที่เคยคละคลุ้งด้วยกลิ่นประหลาดกลับเงียบสงัด ไม่มีเสียงคนไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขเห่า เทศบาลเข้ามารื้อถอนบ้านหลังนั้นในที่สุด เพราะชาวบ้านทนอยู่กับกลิ่นและข่าวลือไม่ไหวอีกต่อไป คนงานสิบกว่าคนเริ่มรื้อหลังคาและกำแพง แต่แปลกที่ทุกครั้งที่ค้อนกระแทกปูน จะมีเสียงสะท้อนกลับมาคล้ายเสียงคนร้องเบาๆ อย่าทำ บ้านของเรา หัวหน้าคนงานหัวเราะกลบความกลัว ผีไม่มีจริงหรอกน่าทำงานต่อเถอะ แต่เมื่อทุบผนังส่วนหนึ่งของห้องนั่งเล่น พวกเขาพบโพรงขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีในแบบแปลนบ้าน ภายในมืดสนิท และมีกล่องไม้ใบเล็กวางอยู่ตรงกลาง หัวหน้าคนงานส่องไฟเข้าไป เห็นว่ากล่องนั้นเปิดอยู่แล้ว ภายในว่างเปล่าไม่มีตุ๊กตาไม่มีอะไรเลย ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาจากทุกทิศ กระแทกจนฝุ่นลอยฟุ้งไปทั่ว และกลิ่นประหลาดที่ทุกคนเคยได้กลิ่นก็กลับมาอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนสิ่งที่อยู่ในบ้านนี้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เสียงฟ้าผ่าดังสะเทือน กล่องไม้ค่อยๆปิดตัวเองลง เสียงปิดกล่องดังปังก้องไปทั่วบ้าน ตามมาด้วยเสียงกระซิบเบาๆ ขอบคุณ ที่ทำให้เราหลุดพ้น แล้วทุกอย่างก็เงียบลง หลังจากวันนั้น พื้นที่ตรงนั้นถูกถมดินและสร้างเป็นสวนเล็กๆของชุมชน ผู้คนเริ่มกลับมาเดินผ่านซอยนี้อีกครั้ง ไม่มีใครพูดถึงบ้านหลังนั้นอีก ไม่มีใครได้กลิ่นประหลาดอีก แต่บางคืนที่ฝนตกหนัก ชาวบ้านบางคนยังคงได้ยินเสียงเบาๆจากใต้พื้นดิน เสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆ ตามด้วยเสียงชายหนุ่มพูดเบาๆว่า เรายังอยู่ที่นี่ บ้านของเรา แล้วเสียงฝนก็กลบทุกอย่างไป เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้เน่าอ่อนๆ ลอยมาแตะจมูกเพียงชั่วครู่ ก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย จบบริบูรณ์